โอเค ต่อกันเลย อ่ะ นั่น ทำไมมันแยกทางเยอะอย่างนี้เนี่ย กุ้มละ หินก็ ลืมขุดหินเลย ขุดแต่แร่เพลิน แร่ไอรอน ไอออน ไอรอน ทางนี้นะฮะ จำไว้ โอ้ย จะ เมาส์นี่ เฮ้ย เอ้ย เสียงเกมไม่ค่อยได้ยินเลย อันที่เต็มร้อยนะ ขอเร่งเสียงลำโพง อู้ เอายิง creeper นี่ ทรยศ เอายิงกันเองสิ อ้ายอ้ายเอ้ย ได้ธนูด้วย โอ้ ทางนี้นี่ เราจะไม่ค่อยจะ เราไม่อยากจะยุ่งกับ gravel เลย แต่อยากรู้ ข้างหลัง gravel มีอะไร ไม่มีอะไรหรอกมั้ง ช่างมัน ไม่อยากยุ่งกับมัน อาหารนะ ขอกลับบ้านก่อนดีกว่า กลับบ้านก่อน เดี๋ยว คราวหน้าจะกลับมาเอาเพชร เพชร ก็ จะใช้ประมาณ ถ้าจะให้ดีนะ 7 อันนะ พอดีเลย 7 อันก็ใช้ทำดาบที่ขุดเพชร แล้วก็ ตัวเอนชานเท่านี้แหละ 7 อันนะ เอาไหนบอกจะกลับบ้าน กลับ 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 ตัน เอ้ย ทาน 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 นี่ กลับ อยากกลับบ้านก็กลับไม่ลง แรงไม่หมดเลย ก็ขออภัยเสียงรบกวนนะฮะ งั้น ทำเป็นไม่ดีเยอะกัน ขึ้นละ พอละ เท่านี้ก็พอละ โอเค อ่ะ ขึ้น ทางไหนวะเนี่ย โอ้ย กุ้มทางกลับบ้าน ทางนี้สินะ Fuck you ทางขึ้นนี่ไง โอเคฮะ ใกล้บรรลุละ โอ้ย ไอรอน ซอมบี้อีก เออ กินเนื้อซอมบี้ คอย drop เนื้อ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 เอาเนื้อมา เอาเนื้อมา เอ้ย เนื้อ ต้องการเนื้อซอมบี้ เอา iron ก่อน ไม่มีอะไรจะกินแล้วฮะ อยากกินเนื้อซอมบี้ เนื้อเบะ มีไหม อ่ะ ไป กลับบ้านเฮา กลับบ้านดีกว่า จำได้นะทางนี้ อ่าฮะ สัญลักษณ์ซะหน่อย ไม้ เป็นอะไรที่ เมฟ เบย อ่ะ อ้าว ใช่ทางนี้ไหมเนี่ย ใช่ทางนี้ไหม ไม่ใช่นะ ดูแล้วน่าจะไม่ใช่เลย โอ้โห แต่ก็เอาสักหน่อย ไหนก็แวะมาแล้ว เอ้ย อิ่ม กินเลยเยอะไปหน่อย เดี๋ยวเราก็จะได้กลับบ้านแล้ว ดีใจ ดีใจ ลงมาไม่แป๊บเดียวเอง จะขึ้นอีกละ เพราะอาหารไง เฮ้ย จะอาหารจะหมดละ เดี๋ยวตาย กลับบ้านดีกว่า เร็ว ทางไหนวะ นี่ไง โอเค บรรลุ ใครจะบรรลุแล้ว โอ้ย อ้าย โอ้ย ตกทีตายอ่ะ เราจะไม่ให้ตายฮะ ไม่ ฉันต้องรอด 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 อ้าย เมื่อเหลือครึ่งหัวใจเดียว อาหารหมดมันจะไม่ลดนะฮะ ไม่หิวตายขนาดนั้น เอ้ย โอ้ ถ้าโดนอะไรอีกทีนึงตายนะ ตายสนิทเลยแหละ ทางนี้สินะ หวังว่าจะเป็นตอนเช้า เย่ ถ้าออกตอนคืนนี่ตายไม่เหลือ ไก่จ้ากลับบ้านแล้วเว้ย เย่ ถึงบ้านโดยปลอดภัย เย็ดเคชัยโยชัยโย มา มีอะไรกินไหมเนี่ยอ๋อ ขนมปัง ขนมปัง งำ แล้วก็เก็บของซะหน่อย เราก็รอดแล้วนะ เรารอดแล้ว เลยมุมกระดูก กาเวล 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 ทำสองอันเลยไม่พอเผาหรอก ไม่ใช่ อันนี้ 11อัน ใส่ไว้เผื่อได้เผาครั้งต่อไป เก็บของเคลียร์ของในตัว หนูก็ไว้นี่แหละ เห็ด นะฮะ ตักน้ำดีกว่า จัดของก่อน โอ้ หินนี่ยังมีไม่ถึงกองเลย หินกับดินเท่ากันเลย ธนูนะ พกลูกธนูไว้ซะหน่อย แต่อาหารเนี่ยสิ กุ้ม เอ้ย สเต็ก กินฟักทองได้ไหมนะ ใช่ ไฟพายฟักทอง พายฟักทอง กินไก่ งำงำ KFC โอ้ no ไม่ KFC ดิบ เอ้ย ถ้ากินนี้ตายเลยนะ เรากินพายฟักทองกันดีกว่า ก่อนอื่นปู โอเคฮะ เรา ก็ ใครที่ชอบก็กดไลค์ให้ผมด้วยนะฮะ ถ้าจะติดตามผลงานของผมต่อก็ Subscribe กันด้วย เพราะผมอัพบ่อย ผมมีเวลาว่างเยอะ ก็ ขอจบเท่านี้นะฮะ โอเค